ทุกคนกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะ วันนี้ผมจะมาสอน อันนั้นมาสอนคอมโบตัวละครทั้งหมดนี่นะ อ่า ผมจะเอาตั้งแต่ฮีโร่ที่แข็งแข็งแกร่งที่สุด จนมาถึงจิตวิญญาณป่านี่นะนั่นนั่นก็คือคัตสึมุกินั่นแหละ มา มา ผมจะเอาคอมโบไซตามะมาสองอันนะ หน้าคอมโบแรกนะ อันนี้ให้ให้คนตามทำตามผมเลย มีตายครับ อันคอมโบที่สองขอผมขอให้ skill มันมันรีแป๊บแป๊บนะครับ อ่า skill ที่สองตายครับ อันนี้ตายนะ อ่า อันนี้ตายนะครับคนตายนะคนตาย มา ขอคอมโบของกาโร่นะ บางอันผมผมไม่ได้เอาคอมโบนี่มานะ ไอเทพๆเนี่ย เพราะว่ามันคอมโบยาก อันนี้คอมโบ อ่า นี่คอมโบนะ คอมโบอันที่สามตัวนี้ ก็คือจีนอสคลิปนี้อาจจะยาวอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะทุกคน บอสปูไม่เอามานะ เพราะว่ามันเป็นบอสอยู่แล้ว อันนี้คอมโบจีนอสอ่า นี่คอมโบจีนอสนะ คอมโบโซนิกนี่สองอันนั่นเนี่ย มีสองอันที่เข้าเข้าที่ผมผมจำได้นั่นอันนี้คอมโบแรกคือโคตรโคตรง่ายคอมโบแรกนี่นะ โอ้ยคอมโบผิด มันไม่ยอมกระโดดให้ผมนะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ คอมโบใหม่อีกทีครับผมขอคอมโบใหม่อีกทีนะเมื่อผมคอมโบผิดนี่ ตีสามครั้งตีสาม ตีสามครั้งเหมือนเดิม แล้วก็ตีแบบนี้ ลองไปทำกันได้นะ อันนี้คอมโบหนึ่งนะ ตายอยู่ ตายอยู่ คอมโบที่สองเหรอ เดี๋ยวรอ skill โหลดแป๊บหนึ่งนะ ทำไมมันไปด้านอื่นล่ะ ทำไมมันไปด้านอื่นล่ะ มันต้องมาด้านเราไม่ใช่หรอ เอาใหม่นะ กลายเป็นว่าคลิปนี้คือยาวจัด โอ้ยผิดอีกแล้ว ก็คือทำไมมันชอบไปด้านอื่นตลอดเลย มันชอบไปด้านอื่นนะ เดี๋ยวขอคอมโบใหม่อีกทีกว่า skill จะรีนี่ก็คือยากแล้วเนี่ย เอาใหม่นะ นี่ครับคอมโบแบบง่ายๆนะ อุ้ยไม่ได้ ทำไมมันชอบไม่กระโดดเลยนะ ผมก็งงเด้อ กลายเป็นว่าคลิปนี้ยาวเลยนะ ผมขอคอมโบต่อเลยนะจากเมื่อกี้ มันมันไม่ได้อะ อ่ะตีสามครั้งเลยแล้วก็ตีลงนะ แล้วปิดท้ายด้วยนี่ อ่ะประมาณนี้เลยนะ แค่นี้ ต่อไปเป็นกระบองเหล็กเลย กระบองเหล็กนี้ใช้กับบอทยากอยู่ แต่มันไม่ได้ยากทั่วไปนะ คอมโบ คอมโบ ไม่ใช่คอมโบเดียวนะ อุ้ยไม่ได้ มันไกลเกินไป ขอใหม่อีกทีนะ ผมขอคอมโบใหม่อีกทีนะ เอ้าไม่ได้อ่ะ โอ้ย คอมโบใหม่อีกทีนะ ไม่ได้ skill มันมัน skill หนึ่งมันเกือบได้แล้ว อ่า ประมาณนี้เลย เอาไปทางอื่น พอเมื่อกลายเป็นว่าคลิปนี้คือยาวไปเลย ที่จริงมันจะได้เลย ต้องมาคอมโบตัวนี้อีกนะ น่าจะยาวไปถึงประมาณสองนาทีได้ไม่รู้แหละ ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้ว คอมโบใหม่นะ คอมโบประมาณนี้เลย ส่วนอะตอมิกก็อะตอมิกนะ อะตอมิกมีอยู่สอง อันนั้นคอมโบด้วยกัน คอมโบที่ว่าแรกเนี่ยมักจะมีคนแบบ มันหลุดออกไปทันอ่ะ อ่ะ นั่นก็คือคอมโบอันนี้ อ่ะ เอานี้นะลอยขึ้นไปใช่ไหม มันล่ะ เออเรียกอ่ะเมื่อกี้อะไรวะ นี่คอมโบแรกนะ คอมโบที่สอง ตีให้มันล้มแบบเดิมเลย อ่ะแบบนี้ อ่าเรียบร้อย คอมโบ อะตอมิกอันที่สองนะ มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วก็คือ นี่ฮะ จิตวิญญาณป่า ก็คือคัตสึมุริคัตสึมุกิอะ มามาเริ่มกันเลย มาฮะ นี่ครับ แบบนี้ ต่อที่สองคอมโบเลย งงเหมือนกันวะ อ่า อันนี้คอมโบแรก ประมาณนี้ คอมโบแรก คอมโบที่สองถามว่ามันคือยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ แต่ขอให้มันอย่างนี้ก่อน อ่ะ พอนี้เสร็จใช่ไหมนี่ ต้องเอาให้ดีนะ เออ นี่ไง อันนี้คือคอมโบทั้งหมดที่ที่ผมได้ออกมานะ ก็ประมาณเป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชม วันนี้ผมก็ขอลาไปแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก่อนที่จะ ผมจะไปนี่ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด กดกระดิ่งแล้วเป็น กำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกออกมานะครับ บ๊ายบาย